เท่านี้ก็พอใช่ไหมล่ะ เอาละครับ Thank you เบจิต้า มาแล้วครับ สุดยอดนักรบครับ เกิดอะไรขึ้น ยาเบจิโต้ เบจิต้ากับคาคารอตรวมร่างก็เป็นเบจิโต้สินะ แล้วก็นี่คือซูเปอร์เบจิโต้เฮ้ยอย่างเท่แอคอาสมัตด็อกโอ้โห ไม่เลวเลยนี่ อืม Come on baby เข้ามาเลย พุ่งแล้วครับ Ultimate Buu ครับ Ultimate Buu เจอซูเปอร์เบจิโต้ครับ สู้ให้เต็มที่หน่อยนะ ถีบเลย มาครับ ตอนนี้อยู่กับซูเปอร์เบจิโต้ครับ เบจิโต้ร่างซูเปอร์ไซย่านั่นเอง เจอกับ Ultimate Buu ครับ โอ้โห มันฟุบฟับแล้วกัน นี่ไงล่ะครับ Big Bang Attack ก่อนเลย ยายบล็อก โอ้โห บล็อกไม่ทันนะสู้ให้มันจริงจังหน่อย โอเค ตาเราบ้างจ้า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 สี่โห มีดาบเลเซอร์ด้วยฮะ เอาละครับ ดาบเลเซอร์ โอ้โห ฟันสับเป็นหมูปลาช่อ พลังคลื่นเตา โอ้โห ลูกใหญ่มาก โอ้ย Super Ghost เหรอ โอ้โอ้โห ปิวไปปิวมาครับ โห มีคามิคาเซ่ลอยไปลอยมาด้วยครับ ต้องระวัง อย่าสับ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  บล็อก โอเค ทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับ โอเค นี่ไง อย่า เฮ้ย อย่า อย่า Big Bang Attack อย่า เอ้ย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 อย่านี่ไง บล็อกครับ แล้ว boost ซูเปอร์เบจิโต้ Big Bang Attack โหดอย่าถ้าสับสับสับอย่ายังโหดโอ้ย ยังไงครับผม Ultimate Buu บังอาจมาดูถูกกันได้ อาจารย์นี่ไงเตะเลย ไปลูกฟุตบอลครับ อุ้ย เกือบ โอ้โห เจอเต็มหน้าเลยงี้ โอ้โห เอาสิครับ นี่ไง <laughs> เอ้ย ยังหรอกยังหรอก จากนี้ไปตั้งหากของจริงอะ นี่ไงแล้ว เฮ้ย <laughs> นี่ไงขึ้นฟ้าไป โอ้โห บิ๊กแบง แอคทัก ใช้จอจองนี่แหละครับ หมด <laughs> เสียทรงเลย Ultimate Buu โอ้โห